เรื่องราวของพิธีกรชื่อดังอย่างพี่กันต์ กันตถาวรนะฮะเมื่อวานนี้หลายคนน่าจะตามเรื่องราวกันนะครับก็คือช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะครับตัวพี่กันเนี่ยที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังตกเป็นกระแสสังคมนะครับในเรื่องของปมธุรกิจฉาวนะฮะเจ้าตัวเนี่ยก็มีการเดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนพร้อมกับทนายความนะครับเพื่อที่จะชี้แจงเรื่องราวต่างๆนะครับแล้วก็ตามภาพเลยนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่มีการเข้าพบกับเจ้าหน้าที่สอบสวนเป็นเวลาถึงสี่ชั่วโมงนะครับตัวพี่กันพร้อมกับทนายความก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์สั้นๆนะครับแล้วก็มีการยกมือไหว้ซึ่งทีมข่าวก็สังเกตได้ถึงสีหน้าที่ค่อนข้างที่จะเครียดนะครับ
และข้อมูลที่ได้รวบรวมมา
โดยตัวพี่กันเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าขออนุญาตชี้แจงแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยเดินทางมาตามที่ให้สัมภาษณ์เพื่อที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงจากตนนะครับ
เราก็จะให้ความร่วมมือทุกอย่าง
อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนจากข่าวนี้กันครับ
เพื่อให้เกิดความชัดเจน ผมนะครับและข้อมูลที่ได้รวบรวมมาทุกๆอย่างนะตอนนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ได้ทำการสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งตอนนี้เรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะดำเนินการ เราก็จะให้ความร่วมมือทุกอย่างในลำดับขั้นตอนต่อไปอย่างเร็วที่สุดต่อไปเพื่อให้เกิดความชัดเจนและถูกต้องอย่างเร็วที่สุดนะครับผมคงสามารถให้ข้อมูลได้เท่านี้จริงๆครับเพราะว่าตอนนี้เรื่องเข้าสู่กระบวนการทางยุติธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่สามารถให้ความคิดเห็นความรู้สึกหรือใดๆนอกจากนี้ได้แล้วครับอันนี้ต้องขอโทษพี่ๆทุกคนจริงๆครับ
วันนี้คุณกันมาในฐานะอะไรฮะ
นะครับที่มันมีกระแสข่าวบอกว่าเป็นเป็นเป็นผู้ชักชวนด้วยอย่างเงี้ย
คุณกันกังวลกังกังวล กังวลใจอยู่ไหมครับตอนนี้
ให้ข้อมูลครับเรายืนอยู่ข้างความถูกต้องเสมอครับถูกว่าตามถูก
ตั้งแต่เกิดเรื่องมานี้
ผิดว่าตามผิดนะครับ
คุณกันฮะตั้งแต่เกิดเรื่องมาคุณกันยังไม่เคยขอโทษคนที่เสียหายเลยนะฮะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอโทษนะครับ
อยากขอโทษ
อยากจะพูดอะไรคุณกันฮะ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับผมขอโทษจากใจจริงไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นจากอะไร